สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำสำหรับท่านผู้ปกครองนะครับ ที่ต้องการดูเกรดหรือว่าเช็คผลการเรียนของนักเรียนนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์โรงเรียนนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ www.spk.ac.th นะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าโรงเรียนของโรงเรียนสารคามพิทยาคมนะครับ แล้วก็ให้ผู้ปกครองดูที่เมนูด้านบนนะครับ ที่เขียนมาดูเกรดตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเข้าไปเลยก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ To School ตรงนี้นะครับ แล้วให้ผู้ปกครองสังเกตมุมบนซ้ายมือนะครับ ตรงปุ่มสีส้มๆนี้นะครับ ผู้ปกครองคลิกปุ่มสีส้มตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นให้ผู้ปกครองป้อนหมายเลขบัตรประชาชนของนักเรียนนะครับ ก็ป้อนเข้าไปเลยครับ พอป้อนเลขบัตรประชาชนเสร็จแล้วก็กดตรวจสอบข้อมูลนักเรียนครับผม ก็จะขึ้นข้อมูลนักเรียนบุตรหลานของท่านนะครับ ก็ผู้ปกครองสามารถดูข้อมูลในแท็บเมนูต่างๆ ตรงนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถิติ การขาดเรียน เวลาเรียน แต่หลักๆ เลยผู้ปกครองก็อยากดูผลการเรียนนะครับ ก็มาคลิกที่เมนูผลการเรียนตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ผลการเรียนรายภาครายคนต่อห้องตรงนี้นะครับ ก็ผู้ปกครองสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยครับ คลิกเข้าไปดูก็จะเป็นข้อมูลผลการเรียนของนักเรียนนะครับ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นวิชาไหนหน่วยกิตเท่าไหร่ ใครเป็นครูผู้สอนเกรดได้เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของนักเรียน ผลการเรียนของนักเรียนนะครับ ตามนี้นะครับสามารถตรวจสอบหรือเช็คเองได้ที่ไม่ว่าจะเป็นมือถือนะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์จากบ้านท่านผู้ปกครองได้เลยนะครับ สวัสดีครับ